สวัสดีค่ะ Link Event มาอัปเดตข่าวสารของเดือนเมษายน 2564 หลังจากได้มีการดำเนินโครงการนำเข้าและติดตั้งรถไฟฟ้าไร้คนขับ APM จนเป็นกระแสรถไฟฟ้าไร้คนขับขบวนแรกของประเทศไทยกันไปแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ล่าสุด InterLink มาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการให้ฟังกันค่ะ การทำงานของโครงการพัฒนาท่าอากาศยานเฟส 2 นั้น ยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง ล่าสุด InterLink นำทัพจัดงาน Automate People Mover Demo Run โดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารจากบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน และคณะผู้บริหารจากกลุ่มบริษัท InterLink Communication จำกัดมหาชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ทดลองการขับเคลื่อนขบวนรถไฟครั้งแรกในประเทศไทย และชมห้องปฏิบัติการควบคุม OCC ณ อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2564 ใครที่กำลังรอใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ อดใจรออีกนิดเดียวนะคะ เพราะว่าในปี 2565 นี้ได้ใช้บริการอย่างแน่นอนค่ะ iLink จัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2564 คุณสมบัติอนันตรัมพร ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท InterLink Communication จำกัดมหาชน หรือ iLink พร้อมคณะผู้บริหารและผู้ถือหุ้น เข้าร่วมประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2564 ของบริษัท InterLink Communication จำกัดมหาชน ในรูปแบบไฮบริด โดยมีวาระสำคัญในการเลือกตั้งคณะกรรมการใหม่ และมีมติอนุมัติเงินปันผลประจำปี 2563 ในอัตราหุ้นละ 0.14 บาท ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งการจัดการประชุมครั้งนี้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงสาธารณสุข ณ ห้องแกรนด์สุวรรณภูมิชั้น 7 อาคาร interlink เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 โควิด หยุดโลก แต่ interlink ไม่เคยปล่อยให้ธุรกิจหยุดนิ่ง คุณสมบัติอนันตรัมพร ประธานกรรมการ บริษัท InterLink คอมมิวนิเคชั่น จำกัดมหาชน นำทีมลุยเพิ่มศักยภาพแก่พนักงาน สวนกระแสโควิด -19 มุ่งให้ความรู้พนักงานในเครือ พร้อมสร้างกำลังใจให้แก่พนักงาน ไม่ย่อท้อต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยมีการจัดงาน Fiber Optic and PON Networking Solution Solar Cable เพื่ออัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่ และเทคโนโลยีใหม่ ให้ผู้บริหารและพนักงานบริษัท InterLink Telecom จำกัดมหาชนบริษัทในเครือ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ จากอาคารสำนักงานใหญ่บริษัท InterLink เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2564 ค่ะ InterLink ให้บริการลูกค้าทั่วประเทศ แม้ว่าจะอยู่ไกลกันเพียงใด เราก็จะแชร์ประสบการณ์ออกแบบระบบสายสัญญาณให้กับคุณได้เสมอ คุณสมบัติอนันตรัมพร ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท InterLink คอมมิวนิเคชั่น จำกัดมหาชน เป็นประธานกล่าวต้อนรับลูกค้าในงาน VIP Consult Trip at กระบี่ ภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ผ่านระบบซูม ส่งตรงจากบริษัท interlink สำนักงานใหญ่ พร้อมแชร์ประสบการณ์การออกแบบระบบสายสัญญาณและอุปกรณ์ network อย่างเข้มข้น รวมทั้งจัดทริปท่องเที่ยวให้กับลูกค้าชั้นนำของประเทศไทย ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ ณ โรงแรมดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ท เมื่อวันที่ 3-4 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ต้องการมองหาสายสัญญาณที่ได้มาตรฐาน และแน่นอนเรื่องคุณภาพ ต้องนึกถึงผลิตภัณฑ์ link ล่าสุดได้รับความไว้วางใจนำไปติดตั้งโรงพยาบาลสนามแบบชั่วคราวแล้วนะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT มีการดำเนินการสนับสนุนระบบสื่อสารให้กับบุคลากรโรงพยาบาลสนาม โดยมีการเลือกใช้สายสัญญาณและอุปกรณ์จาก link มาตรฐานสหรัฐอเมริกา ในการติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็ว 1,000/500 เมกะบิต per sec จำนวน 2 วงจร และ IP Phone จำนวน 24 เลขหมาย พร้อมทั้งติดตั้งระบบฟรี Wi-Fi เพื่อรองรับการใช้งานครอบคลุมพื้นที่สำหรับรองรับผู้ป่วยจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ INTERLINK ขอส่งกำลังใจให้กับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องมาณที่นี้ด้วยนะคะ เมื่อเทคโนโลยีของการสื่อสารไม่เคยหยุดนิ่ง INTERLINK จึงพร้อมเดินหน้าอัปเดตเทคโนโลยีและอุปกรณ์ เพื่อเสริมความแกร่งให้กับบุคลากรทางด้านไอทีวันที่ 24 เมษายน 2564 คุณสมบัติอนันตรัมพร ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท INTERLINK คอมมิวนิเคชั่น จำกัดมหาชน กล่าวเปิดงานสัมมนา Smart Network Cabling for Next Normal 2021 เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรด้านไอทีของภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ ได้นำความรู้และความเข้าใจไปใช้งานระบบสายสัญญาณและอุปกรณ์ network ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพในงบประมาณที่จำกัด เพื่อก้าวผ่านสถานการณ์โควิด -19 ไปพร้อมกัน ภายในงานมีผู้บริหารจากหน่วยงานด้านไอทีเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ผ่านระบบออนไลน์เต็มรูปแบบ ถ่ายทอดสดจากสำนักงานใหญ่อาคาร interlink ติดตามและอัปเดตข่าวสารของ INTERLINK ได้ที่ YouTube Link Channel สวัสดีค่ะ